สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านเสาธงนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 11 แล้วก็ 12 กันยานะคะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
น้องมาจากวัวชนแดนใต้นะคะ พี่ชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เจอเอลค่ะ
พี่แอลนะคะ มาจากไทยโขไหนค่ะพี่แอล
ขายโคถุงเส้งเดือนค่ะ
ไทยโคถุงแซงเดือนนะคะ น้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่แอล
เจอโคโนดเอกวิชาดาราเมืองใต้ค่ะ
โคโนตเอกวิชาดาราเมืองใต้นะคะ น้องเข้าเอ่ออายุกี่ปีแล้วคะพี่แอล
ประมาณเสี่ยปีอ่ะ
สี่ห้าปีแล้วเขาเป็นทายาทของตัวไหนพี่แอลพอสามไหม
ก็ปบรักค่ะ
ลูกไอ้พบรักนะคะ ตัวนี้ชนมากี่ครั้งนะคะ
จนมาครั้งหนึ่งค่ะ
หนึ่งครั้งชนะที่ไหนคะ
บอนตองค่ะ
บอลถงมากี่นาทีผีตอนนั้น
ประมาณยี่ห้านาทีค่ะ
ยี่สิบห้านาทีก็ปิดจะปิดเกมได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ วิชาทางชนของเขาประเภทไหนคะนี่
จนเรื่อยๆไปลั่งมั้งค่ะ
ชนเรื่อยๆมีไปลั่งนะคะเอ่อน้องวัวทุกขูกินยากินน้ำได้ดีไหมเพียว
ค่ะ ค่ะกินดีค่ะ
กินดีไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยเลยนะ
ค่ะ ไม่เลือกค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่ารอบนี้เพียวพาเข้ามาอยู่ของได้กี่วันล่ะคะ
ประมาณครึ่งเดือนได้ค่ะ
ถึงเดือนได้แล้วความเป็นอยู่โดยรวมทีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสะดวกสบายดีค่ะ
สะดวกสบายนะทีนี้นะพี่หน้าค่ะ
ค่ะ
รอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ล่ะคะพี่แอล
เต็มร้อยเลยค่ะ
เต็มร้อยกันแล้วแล้วร่างกายน้องวัวซัดพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยเลยค่ะ
วัวก็เต็มร้อยพร้อมปะทะแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ ให้พี่ฟักถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ค่ะคว้าเอฟซีและกะทีมงานของโคโนดเอกวิชาดาราเมืองใต้ค่ะมาช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอคือโน้ตเอกวิชาดาราเมืองใต้นะคะ คุณนี่ทำการชนในรอบเดือนกันยานี้ที่สนามชนโคเซาทงสเตเดียมนะคะชิงเงินรางวัลกันที่สามแสนสองหมื่นบาทนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะชนที่มีชัยพาเบียร์รับขายค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเซาทงสเตเดียมนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 11 แล้วก็ 12 กันยานะคะ สวัสดีค่ะพี่
ครับผม
น้องมาจากวัวชนแดนใต้นะคะพี่ชื่อพี่อะไรแนะนำตัวนิดนึง
ครับ ปีเจกับเตียก็ได้ครับเรียก
ค่ะ มาจากใครโขนไหนค่ะพี่นี่
บ้านบ้านๆ
ลูกบ้านนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่
ครับ โน้ตเบาเล็ก ไอ้น้อง
โคโนตบ้าวเล็กหรือว่าไอ้น้องนะคะน้องเขาอายุกี่ปีแล้วพี่ตัวนี้
ครับ ประมาณหกปีครับ
ประมาณ 6 ปีนะเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหมพี่
ครับ ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะคะ ชนมากี่ครั้งละพี่ตัวนี้
ไม่คลิปครับ
ไม่กิบไม่แกะกล้องไม่ปอดัดพร้อมแจ้งเกิดที่
ไม่ไม่บอกด้านเลย
เศร้าทองรอบนี้นะคะ
ครับ
เนื้อว่างล่าสุดนี่พี่วางน้องมากี่นาที
ยี่สิบนาทีครับ
ประมาณ 20 นาทีวิชาทางชนต้องคอประเพณให้พี่
เอาไปกลับก็มัดโกโตกลับมัดโกโตกลางครับนี่
ขับคอถอค้างนะคะตัวนี้นะ
กลับผม
น้องทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมคะ
ปกติ
ปกติสมบูรณ์ดีไม่เหลือกยาไม่ทำนุย
ครับ
นี่พี่เดินวัวกันวันกิโลค่ะพี่
มันน่าลูกครับ
ห้าหกโลเริ่มเบาเริ่มพ่นยังค่ะตอนนี้
ครับ เริ่มพ้นเลยครับ
เริ่มแล้วนะ
ครับ
รอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ละคะพี่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ 90 น้องวัวค่ะสดพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาพี่ตอนนี้
ในวัวนคือตอนนี้เก้าที่บ้านแล้วถ้าความสดความพลมนะ
วัวประมาณ 95 นะอี5 เปอร์เซ็นต์ก็พอมาทะแล้วนะพี่นะวันชนนะค่ะ
ครับ ครับ
ให้พี่ฝากถึง FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะพี่
อ๋อควักเอฟซีคือบุ่งพวกเพื่อนๆติดตามตัวนี้ด้วยนะครับโน้ตเบาเล็กครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์นะคะ
วันที่สิบเอ็ดครับ ในโน่นคือจนวันที่สิบเอ็ดตัวที่รู้
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอนี้คือโคโนตเบลเล็กหรือว่าไอ้น้องนะคะคุณนี่พบกับโคโนตเอกวิชาดาราเมืองใต้นะคะชิงเงินรางวัลกันที่สามแสนสองหมื่นบาทนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยผาเบียรับขายค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม ครับผม